สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับซ้อเก๋แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะมื้อนี้นะคะซ้อเก๋สิมีเมนูมานำเสนอนะคะ เออ นี่เลยนะคะ แซนด์วิชยี่สิบบาทนะคะ แซนด์วิชยี่สิบบาท ทำกินทำขายได้เลยนะคะสำหรับคนที่แบบอ่าอยากสร้างรายได้นะคะ อยากหารายได้นะคะ แซนด์วิชตัวนี้คือขายดีเลยนะคะเนาะลองเอาไปทำกินทำขายเบิ่งนะคะ ไปเบิ่งส่วนผสมเลยวิธีทำกันเลยเด้อจ้าไป วัตถุดิบเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ จะเป็นอ่าขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะ แล้วก็จะเป็นฝอยทองนะคะ แล้วก็จะน้ำสลัดโบราณนะคะ อ่าแล้วก็จะเป็นหมูหยองจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะบ่หลายอย่างนะ อ่า แล้วก็จะเป็นกล่องนะคะ ใส่แซนด์วิชจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะบ่หลายอย่างเลยนะคะ อ่า ลงทุนมื้อนี้ก็จะบ่หลายเลยจ้า น้ำสลัดนะคะ ถ้าเราบ่มักยี่ห้อนี้เอายี่ห้ออื่นก็ได้จ้า จ้าเราก็จะไปเฮ็ดกันเลยนะคะ อ่าเราก็จะเอาหมูยองแล้วก็ อ่า น้ำสลัดนะคะ ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็เอาขนมปังออกมานะคะสี่แผ่นนะคะ อ่าเราก็จะเอา ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะทาน้ำสลัดไป อ่า ใส่ขนมปังนะคะ ให้ทั่วแผ่นเลยจ้า ทาทั้งสี่แผ่นเลยจ้าเด้อ ก็จะเฮ็ดประมาณนี้นะคะ ผู้ใดที่อยากเอา อ่า ไปลองทำกินหรือทำขายสร้างรายได้ก็ลองได้เด้อจ้าเด้อ ลงทุน บ่หลายนะคะ กำไรดีแน่นอนนะคะ บอกเลยนะคะสำหรับ อ่า การเฮ็ดแซนด์วิชขายนะคะ จ้าก็จะทาประมาณนี้นะคะ ทาไปทั้งหมดสี่แผ่นเลยจ้า น้ำสลัดนะคะ ถ้าเราบ่อยากซื้อนะคะเฮ็ดขายได้เลยนะคะ มี อ่า ถ้าเฮ็ดเป็นนะคะ เออ เนาะ ก็เฮ็ดน้ำสลัดเอาเองได้เลยนะคะเฮ็ดง่ายๆนะคะ จ้า ถ้าเราบ่อยากเฮ็ดนะคะเราก็ซื้อมาเลยนะคะ เป็นถุงก็ สามารถทาได้หลายคือกันนะคะ จ้าเราจะทาน้ำอ่าสลัดไป อ่า ใส่ขนมปังไปทั้งสี่แผ่นเลยนะคะ ทั่วทั่วแผ่นเลยนะคะ ทาทั้งสี่แผ่นเลยจ้า เราก็จะทาไปเรื่อยๆนะคะ ทาให้เสร็จทั้งสี่แผ่นเลยจ้า อยากทาหนาทาบางนะคะ ก็แล้วแต่เฮาเลยนะคะ จะใส่อ่าใส่หลายใส่หน่อยนะคะขึ้นอยู่กับเฮาเลยจ้า ตามความชอบเลยนะคะ เอาเมื่อเฮาทาเสร็จนะคะเฮาก็จะใส่ใส่กันจ้า อ่า อันที่จะเฮ็ดอยู่นี่ก็จะเป็น อ่าใส่หมูหยองแล้วก็ใส่ฝอยทองนะคะ เฮาก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ อ่าใส่นะคะ ตัวใส่เฮากะปริมาณเอาเองเลยนะคะเฮามากหลายเฮาใส่หลายเลยจ้า ถ้าใส่เน้นๆใส่หลายๆนะคะ ก็จะดึงดูดลูกค้าอีกอย่างหนึ่งเลยจ้า อ่าต่อไปก็จะเป็นฝอยทองนะคะ ถ้าเฮ็ดกล่องละยี่สิบบาทนะคะ ถ้าใส่ใส่หลายๆก็เออก็จะน่ากินแล้วก็แบบลูกค้าก็จะซื้อง่ายคือกันจ้า เพราะว่า อาไส้นะคะ จะเฮ็ดให้ดึงดูดลูกค้าและเฮ็ดให้ลูกค้าต้องการอยากซื้อของเฮามากเลยนะคะ จ้าใส่ใส่เสร็จก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะ อ่า เอาขนมปังนะคะ ไปทับกับอ่าตัวใส่อีกจ้า ก็จะทับประมาณนี้นะคะ เอาไปประกบกันเรื่อยนะคะ แบบนี้เรื่อยนะคะ สูตรที่ซ้อเก๋เฮ็ดนะคะ ก็คือจะเอาขนมปังสี่แผ่นนะคะ ไปทับกันนะคะ แล้วก็ตัดที่เดียวเราก็จะได้สองกล่องเลยนะคะ ประมาณนี้นะ จะได้สองใส่นะคะข้างละใส่นะคะ เราก็จะทับประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะตัดที่เดียวเลยนะคะเราก็จะได้อ่ะ กล่องหนึ่งได้สองใส่จ้า เอาเวลาตัดนะคะ ก็คอยตัดนะคะ ตัดอ่าเฉียงนะคะ เออ ตัดมุมนะคะ ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ กดเบาๆนะคะ อย่ากดแห้งเด้อนะคะ ขนมปังมันจะ อ่า มันจะแปรนะคะ เออ มันจะยุบตัวนั่นแหละนะคะ เออนะ ค่อยๆตัดนะคะ มีดก็ต้องมีดเป็นมีดที่เขานะคะ เออเนาะ ค่อยๆตัด เพราะว่าตัดหมูหยองจะตัดยากแน่นะคะเฮาก็ต้องใจเย็นๆนะคะเฮ็ดกับขนมต้องใจเย็นอีหลีจ้าเฮาก็จะได้ประมาณนี้นะคะเฮาก็จะจัดใส่กล่องกันเลยนะคะ อ่ามีความอยากโยกให้เบิ่งนะ <laughs> เออ ว้าว ก็จะประมาณนี้นะคะเราจะได้สองกล่องนะคะสองกล่องละใส่เอ้ยกล่องละสองใส่เลยจ้า ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตัดที่เดียวได้สองใส่เลยจ้า อ่าเราก็จะใส่กล่องกันนะคะ อ่าเราก็จับกล่องขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะเอา ขนมปังของเรานะคะ ยัดเข้าไปในกล่องเลยจ้า ทำง่ายนะคะ ผู้ใดที่แบบอ่า มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ อยากเอาไปขายเป็นงานเสริมนะคะ ก็ลองเฮ็ดลองเบิ่งจ้า ลงทุนนิดเดียวนะคะ เออลงทุนบ่หลายแต่เฮาได้กำไรหลายแน่นอนนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ อ่า เฮ็ดเป็นงานเสริมนะคะรายได้เสริมของเฮานะคะ อ่าถ้าเป็นสาวโรงงานนะคะ เออบ่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชายนะคะ สามารถขายได้อีดีนะคะ ตัวนี้นะคะ ขายดีแน่นอนจ้า อ่า ของเฮาก็จะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วจ้าเฮ็ดง่ายบ่นะคะ เออน่าเอาไปลองสร้างอาชีพนะคะ เพราะว่าเฮ็ดงานบางเที่ยมันบ่ได้มีเวลาโดนเนาะนะคะ เฮามีเวลาว่างเฮาเฮ็ดแป๊บเดียวเฮาก็ได้หลายแล้วจ้า รับออเดอร์มาเราก็เฮ็ดขายได้เลยนะคะ เนาะอ้าวเมื่อกี้เฮ็ดไปก็ได้สองก็ได้สองกล่องเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะมาลองเฮ็ดให้เบิ่งใหม่อีกทีนึงนะคะ ก็จะเฮ็ดเหมือนเดิมแล้วค่ะ ถ้าอ่าน้ำสลัดไป ใส่ขนมปังทั้งสี่แผ่นเลยจ้า ใส่อ่าน้ำสลัดนะคะขึ้นอยู่กับเฮานะคะเขาจะท่าหน่อยท่าหลายนะคะขึ้นอยู่กับเฮาเลยจ้า แต่ขอให้ท่าทั่วแผ่นนะคะอาจจะประมาณนี้นะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อรายได้ดีนะคะ จ้าถ้าเสร็จเราก็จะมาใส่ใส่กันจ้า ตอนนี้จะเฮ็ดเป็นอ่ะฝอยทองนะคะฝอยทองทั้งสองหน้าเลยนะคะ ฝอยทองอย่างเดียวจ้า เราก็จะใส่ใส่หลายๆเรื่อยนะคะ แล้วก็จะเอาอีกแผ่นประกบนะคะ เอาอีกแผ่นไปประกบนะคะ แล้วก็จะเอามาทับกันนะคะก็ตัดที่เดียวเลยจ้า เวลาตัดตัดตามมุมนะคะ ค่อยๆเอามีดอ่าเลื่อยนะคะเลื่อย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 ลงไปนะคะ อ่าอย่ากดขนมปังแห้งนะคะ ก็จะประมาณนี้จ้า แล้วเราก็จะจับใส่กล่องเลยจ้า กล่องนะคะก็ ขึ้นอยู่กับความถนัดนะคะ จะเอาฝาขึ้นเทิงหรือว่าเอาฝาลงล่างได้เบิดด้วยนะคะ <laughs> อ่า จับขนมลงใส่กล่องกันเลยจ้า เป็นยังไงจ้า เบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วเหมือนแต่เฮ็ดได้บ่นะคะ ลองเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ แล้วเราก็จะทาน้ำสลัดอ่าตรงสีขาวๆเนาะใส่ตรงเนี้ยเพื่อให้มีความน่ากิน อ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> เสร็จแล้วจ้า หน้าที่สองของเราก็คือฝอยทองล้วนจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋ในเด้อจ้า ซ้อเก๋จะได้อ่าทำคลิปใหม่ๆมาให้นะคะทำคลิปสร้างรายได้มาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มาเบิ่งอีกนะคะ ก็เฮ็ดประมาณนี้เด้อจ้าเด้อเฮ็ดตามซ้อเก๋เลยเลยเด้อจ้า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ จะปรับปรุงและแก้ไขให้จ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อ่า เดี๋ยวจะมาเฮ็ดอ่า เทื่อละแผ่นให้เบิ่งนะคะเทื่อละสองแผ่นเนาะปกติซ้อเก๋จะเฮ็ดสี่แผ่นเลยนะคะ ตัดปุ๊บจะได้สองกล่องนะคะ อันนี้ อันนี้ก็คือเฮ็ดสองแผ่นนะคะ มันเสียเวลานะคะ <coughs> ต้องเอา สี่แผ่นเลยจ้า ตัดเทื่อเดียวก็ได้สองกล่องโหลดนะคะ จะไวนะคะ ถ้าถ้าเฮาเฮ็ดสองแผ่นนะคะ ก็จะช้าช้าแน่นะคะ ตัดทีเดียวก็จะได้แค่กล่องเดียวนะคะ อ่าแต่ก็การในความตัดก็คือจะตัดง่ายนั่นแหละนะคะ แต่ว่า เฮาก็ต้องเอามีดที่เขาที่สุดนะนะคะก็จะง่ายนะคะ ประหยัดเวลาเฮานำนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เฮาเฮ็ดสองแผ่นเฮาก็จะประมาณนี้เนาะก็ จะช้าเวลาแน่นะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะเด้อ ลองไปเฮ็ดขายเบิ่งนะคะรายได้ดีแน่นอนนะคะออเดอร์มารัวๆแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะแซนด์วิชของเฮาก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่ หมูหยองนะคะ ขอบคุณทุกการการรับชมการติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า แซนด์วิชยี่สิบบาทนะคะสร้างรายได้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานหรือว่าอยากเฮ็ดอาชีพเสริมนะคะก็ลองทำกันเด้อจ้าเด้อ จ้าแซนด์วิชของเฮาก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วจ้าแซนด์วิชของเฮานะคะ ลองเอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดขายเบิ่งนะคะ ถ้าเฮาตัดสองอ่าแผ่นนะคะ จะช้าแน่นะคะเฮาต้องตัดแบบที่อ่าซ้อเก๋พาเฮ็ดเลยเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะใครที่เบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า